ทัวร์ลงเละโซเชียลเดือดสนั่นดีเจภูมิเทียบราคาอาหารที่เมลเบิร์นลั่นโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย มีประเด็นเป็นกระแสให้ทัวร์ลงบ่อยค่ะสำหรับดีเจภูมิภูมิใจที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพขณะกำลังนั่งกินจิ้มจุ่มที่ร้านหนึ่งโดยมือหนึ่งก็กำลังรินน้ำจากขวดแก้วใสๆคล้ายขวดโซดาและแขนอีกข้างหนึ่งเอาศอกวางบนโต๊ะซึ่งมุมนี้ก็เปิดเผยให้เห็นนาฬิกาหรูได้อย่างชัดเจนซึ่งประเด็นที่ทำให้ทัวร์ลงก็คือเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความไว้ว่าเมลเบิร์นขายส้มตำจานละหกร้อยจิ้มจุ่มหม้อละ หนึ่งพัน คนยังเข้าแถวต่อคิวกันถึงเที่ยงคืนโชคดีขนาดไหนเกิดมาเป็นคนไทยแต่งานนี้กลับโดนชาวเน็ตทัวร์ลงสนั่นค่ะวิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันเป็นอย่างมากซึ่งหลายคนก็ต่างเปรียบเทียบไปถึงค่าแรงระหว่างประเทศไทยและค่าแรงของต่างประเทศที่ดีเจภูมิได้กล่าวถึงว่ามันต่างกันมากและยังมีคนแซวไปถึงการจัดวางท่าถ่ายรูปของดีเจภูมิด้วยว่านี่เป็นการตั้งใจโชว์นาฬิกาหรือเปล่าซึ่งแคปชั่นที่ดีเจภูมิโพสต์นั้นจะมีนัยยะอะไรเจ้าตัวยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวค่ะซึ่งก็มีหลายคนได้ตั้งคำถามว่านี่ตรรกะอะไรโพสต์สื่อถึงอะไรคิดแบบนี้จริงหรือเปล่ารวมไปถึงแฟนคลับที่ผิดหวังหากดีเจภูมิคิดแบบที่โพสต์จริงๆซึ่งแต่ละคอมเมนต์ก็ได้บอกว่าติดตามพี่เยอะนะแต่ตรรกะนี้พังจริงพี่มันเทียบกันไม่ได้เลยถ้าคุณภาพชีวิตเงินเดือนหลักแสนเท่าบ้านเขาร้านอาหารเมนูหกร้อย หนึ่งพัน ผมก็มีปัญญาจ่ายสบายๆเลยนี่พี่เทียบเงินเดือนบ้านเราหรูๆเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอาหารมื้อหนึ่งก็หลักร้อยทั้งวันแทบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เทียบกันบ้านเขาอาหารดีๆแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เองจากรายได้เขาถึงที่ออสส้มตำจานละหกร้อยจิ้มจุ่มหม้อละพันแต่ค่าแรงที่นี่ชั่วโมงละหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาทสำหรับเราถ้าคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเราเลือกอยู่ออสเตรเลียค่ะตอนนี้ไม่เคยคิดที่อยากกินส้มตำราคาประเทศไทยอีกเลยโชคดีในกรณีที่โชคร้ายเท่ากับทำงานในประเทศที่ค่าแรงขั้นต่ำต่ำสมชื่อแต่ดันเอาไปกินข้าวในประเทศที่ค่าแรงขั้นต่ำหนึ่งวันเท่ากับเงินเดือนทั้งเดือนของหลายคนในไทยถ้าเป็นแบบนั้นคนที่นู่นมากินส้มตำที่เมืองไทยจะโชคดีขนาดไหนเลี้ยงส้มตำคนทั้งซอยได้ทุกวันโพสเพื่ออะไรถามจริง อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ